ไอ้ผู้รยูน้ำกันแล้วก็กินคือกันน like oh. ่ะหน้า hmm. ผู้รตายน่ะอ้แต่ว่าฟันเห็นย่ำไดเเด็กอยากออกโอายุเล่าค่ะก็สามเกตกับแบบว่าเกตศูนย์อันสามศูนย์ด er ังสิ่กาวสวัสดีค่ะมือนีแอดมินก็จะพาพเอฟซีทุกท่านมาติดตามโตเลขผีเกันหลอนกับย่ายนกอีกข้างหนึ่งนะคะซึ่ง คลิปที่ผ่านมาเหากระไดมาแล้วสามโตของผีปงหงวดนนี่เฮากระบอ๊อผาที่จะมาสอบถามว่าผีแกนหล่อนมาบอกเลขย่ายนกกันล้วยังบ่าวหลค่ะไปกันเลยค่ะไปฟังกันเลยค่ะการสวัสดีครับ<ะ>ปนุการสวัสดีครับจะ,จ,ะจะของตำนานผีปงผีแกนหล่อนนะครับแต่นมู้ช่มเนาะกาเพิ่นก็มาบอกถือกี่ดีเน่ยครับแต่หผู้ชมนะ <cherish> <hayat> ถึงคืออยงเอฟซีบางท่านพาะว่าโอ้พูดหน้าไม่น่าเชื่อแต่ทําไมหวยถึงเข้าพูดว่าพอเที่ยงกับพระโมจักคือกันละครับน่าพูดว่าบอชูวพอเที่ยงฟังมันเป็นความฝันพอเที่ยงกะเอาไปแบ่งปันให้พี่น้องในฟั่งอันนี้ก็มาติดตามอีกครั้งนึงเลได้ครับสมุู้มหลังจากที่คุณป่าเพิ่นให้ว่าพี่ปวงว่ามาให้มาให้กูร้องเมืองเน่ว่าสันให้กูบอกผู้เดียวในว่าสันก็เลยอย่างมาถามป่าอีกว่า มื่ขึ้นนีบ้านผาได้ยเสียงเหล็กเสียงยังบอกว่ะเสียงอยู่เสียงแต่ร้ายมือพุนาโอเสียงเสียงไหวจะรวนแล้วแม่เสียงไม่ได้เรื่อยเสียงแต่มือเว้ามือที่แดกพุนาะอเสียงไหวเขาก็เสียงไหวแต่ม้อนคือเกากับโบฟันยังเก็ดเถื่อครับก็พันหหวยคือโบฟันเนาะกูเสียออกอีกจะวอกก็คืดยนเคยเห็นคน ใจหอนแดงไม่กระถามันบิดวันพระกว่าสตจนบ้านนี้คนรู้มาฝันติดำเามื่อขืนฝันเมื่อขืนนี่นั่นเห็นบอกผมกันยังว่าจะโยนัน่อยโยไงได้มื่อขืนนี่คนว่าจะเอาแมนออกบ่อว่ะบ่อฝันยังเกกเถื่อคนรู้มาฝันครับฝันว่าคอยบ่ได้นอดนู้เฮือนในบ้านนี้ฝันเที่ยวนี่นอนอยู่หน้านอนอยู่หน้าแม่นอดอยู่เถียงหน้านอดอยู่เถียงหน้า บาดนี้ดุมี่ภูวาวเก่ามานอนเหียงบาดนี่ผููวาวเก่ามานอนเฮียงเออผููวาวเก่ามานอนเฮียงนอนเฮี่ยงเพื่อนก็มาคือเก่านะมาจกมะบายคอยโอ้นาะเออสำคัญคือเก่าแทบันี้คือเก่าเพราะมันเลขสิเขาคือเก่าบอกค่ะสม้ชมจังหวะนั่นตีมาจกมาบายคอยบาดอุ้ยอายคอยกันนอนเฮี่ยงกันอยู่อายแล้วกระลุกนางจกโคอยู่แล้วนอนบอหลับอายปนกเด่นบ่แน่น S <S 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 ในความฝันนั่นแล้วก็ลูกนั่งคอยกัจับเมื่อเข้าออกคอย, آ ย, آ ยออย้กอ้ตาง,งานั้นไอ้ประนวกนี่เท่าปนไหนไม่แล้วว่าเท่าลแล้วออลอายุสามสิบเกศปีแล้วตายแล้วตายแล้ว ก็แต่วาใน้ความฝันเรามานั่งเฝ้าแมรนนกันอนนี่น้ำกันธนรมาหม่องหนึ่งเสื้อหน่วยหนึ่งแล้วกับปูนอนแล้วก็นั่งอยู่ครับนั่งแนบเบิ่งบักอันั้นมันเศร้าข่อยอยู่บานนี้ก็จับเมื่อมันออกข่อยก็ได้ดูขืนนั่งอยู่เที่งเสื้ออาดานี่นั่งอยู่มันกันอนอยู่มันกับพดกี้ได้มันแห้ง มันกระน,นอดน,อนิวฮันเดขคอยกระดูกมานาั่งคอยว่าอายกระนังแนมเบิงอยู่คอยวา่าบ่บย่านไปเรื่อยมาแข่ง<บ>จเจียวให้ได้ที่นี่อันคอยกยายักอายอายเนาะแต่ว่าอาย,ออยเราอายุสามสิบก็ดปีแล้วตายโอ้เราเสียตอนอยา, <EN> ายุสามสิบเจ็ดปีห่อย สิตีเอาอายุเล้ากับไหนจังสีน,น้าหรือจังไหนเขาต้องเพื่อไว้แล้วนะค่ะแต่โบ,บ,<อ>บชมนเน<อ>าะเราบทัฒนไม่ดูแต่ว่าไม่หยาดหรอกมัฒนตีดอกอ่ะให้พนกบอกอสุดก่อนเดี๋ยวเอฟซีสีดาประเทืยงก <laughs> <บ>ันเฝ้าตีรนะัดหนาเพราะเดี๋ยว e เอฟซีประทีหายนี้คอยกฟันตี ฟันว่าข้าสื่อจีนสื่อไขสื่อลาบมาชูค่อยกินบาดนี่ผู้บาวคนนี้ละในหันละในหันละตัวกันนหนะในกลามฝฟันน่ะจังวะแล้วผู้บาวผู้มาเฟื้อนี่ละสื่อมาชูกินเออสื่อลาบโอ้ยมีตลาบดิบเดจังไเนาบบาดนี่กขก็ะเพ่เค่อยกินดาบดิบอืหมู่เขาก็กินจนเทียนจนเทียนเขาก็บวกให้กินแม่กินแม่ก็สาวคือกันในวัน มึงบอที่บอกปีนังก็บอกข่วยพูดนำมึ่งกันแลยที่บอไปสาวมากคนไม่เคยกินเนาะมันก็คืดข้อแข็งอยู่คือกัรหน้าแบบนี้กระได้กินอยู่ก็ได้เศร้ากินอ๋อพศกินอยู่กินอยู่แต่ว่ามันมันคือพ่อแหละแนวความเป็นจริงข้าบวกินเนาะข้าก็เลยคืดข้อแข็งว่าจันเกิดมากไา่เคยกินลิบจะเถื่ออืมมันก็เไดคืดข้อแข็งนะก็ไดเศร้ากินกับมูเขาเดี๋ยวสาวใสยิงหยังยิงหยังอยู่นะ อายผู้ใดอยู่น้ากันแล้วก็กินคือกันนั่นหน้าพุร่าตายนั่นจักมันสิเป็นแนวไล้ด้แล้วคอยกระเซียงคอยกระวจักคือกันคอยกระเซียงบักเด็กบักผีโป่งนี่ล่ะก็เนี่ยเหมือนเัมือนหมอเกล็ดหลอนี่บ่มาแม่นบ่ป้าบ่กหมาบ่ราะเห็นแม่ยบ่โอ้สมสมว่าหมอดีท่าไงบักผีโป่งดีดีเนาะหมอสิดีท่าอื่นเพิ่นอื่นเห็นกับบ่เห็นบ่ได้บีแววเลยก็ย้อนเพิ่นคุยกันขอกันเนาะเออกระกระคือเสียดักษา ซัจจะเขาก็ได้สปอยให้กันนั่นนะครับผมมันเป็นอย่างที่คอยฟันมาคลื่นนี้นี่ตัวเลขงวดก่อนนี่ปนกขัมาตัวอย่างก่อนรศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหกแม่นกับหกหนึ่งกับหกหนึ่งโอ้ศูนย์หน้าหกหนึ่งบมเน่ได้ครับท่านผู้ชมอาจจะมากอาจจะเข่าไปไหนตัวเกาส์บอฟผัวว่าเก่าคอยว้าเออ เออด้วยจังไดก่อยก็มันสิเป็นไปได้โบเด็กตัวเก่าข่อยก็คืออยู่นั่นน่ะแต่ว่างผู้เสี่ยงว่าตัวใหม่ก็มีเด้ค่ะสมุชมจังวานั่นตีแต่ว่างวดนี้ฝันว่าด้อยากได้กินนี่วม่นสิเป็นเลขชุดนี่บอกค่ะสมุชมเพราะผัวเก่าป่าแล้วมาเฟื่อเด้เออเฟื่ออยนใส่กรนาดอ้ายนั่งเฝ้าโยนนู่นโย่น้ำกันก็ยังสิเฟื่อสิเอาหายได้ยังสิน้ามักแห้งมักหลอ้ายของคุณแม่เนี่ย ตายนี้จากหลายปีแล้วเคยหลายปีแล้วกับฟันิบ่ฝฟันเห็นดูแต่ว่าฟันเห็นยามไดเด็กอยากออกอายุเล่าตัสั่นกับตองยู้องสามเก็กับแบบว่าเก็ศูนย์อันสามศูนยังสี่เขาเทียงจิตีให้นะค่ะท่านผู้ชมเนาะาอายุ37ปีเราเสียชีวิตแต่คนตายกับตองตีเป็นศูนย์อายุก็คือสามสิบเจ็ดนี่จะเป็นสามเจ็ดศูนย์บ่ท่านผู้ชมด้วยศูน สามเจ็ดจุดสี่บอกแต่ว่ามันเดกออกได้อายุลเมนเมีนเมขือเลยเมนว่ขอยใจวันหน้าสี่ปีหาปีกับวัฝันเห็นเธอหนึ่งอ้าป้าว่าจังไหนสันพเที่ยงตีกัดษณีตัวสิไปเอาตัวเพว่าคนตายนาะคนตายก็ต้องเป็นสูบไ่หมดหรุนรนๆ่าไม่ว่าสิฝันยังตัวมองไม่อโดดจย่างนีันเห็นเธอหนึ่งสอปีกับวฝันน่า ก็ต้องเป็น037เออพออายุเพิ่นเพิ่นเสียช่วงเวลาเพิ่นค็งเป็นนุ่มเต็มโตครับมผมอายุ37ปีเราบ่ฮัไในดูกเลยเมีย037หรือว่า370แมนอตัดกันไปโดดหรือสิ่ภไยสิม,มก 0, 6, 5, กัก06หะกบา่ากันครับผมุชมแต่ว่าพอเที่ยงว่าให้กันไวทั้งสองจุดแมนจะดีกว่าแ,วแต่ว่า,าจังมันสิเป็นอย่างไรเ้อแม่กับวาจากักคือกัน ก็ให้แค่เป็นแนวทางเออนาะป่าเนาะแค่เป็นแนวทางคือฝันจังซีง่ขั้นหัวจักบ้ยุ่งซี่ดอกแม่นบอเสียงหลายมือละละ่ะเม,ม่นบอจนกบว่าฝันจ้กเท่เามาือขืนนี่กับขืดอยู่ว่ากุสิว่ากุสิร้องิ่งอีกก่อนจะขืนให้มันาขามพระก่อนวันเออให้มันผ,นผ่านผลไปก่อนคั้นโบฝันมืออื่นนี่กูเอาถิมแทว่ะอืมเออมาเนี่เสียงแนวในสามคีืนกับฝันอยู่ ฝันแตะกรอนขึ้นนี่ครับฝันว่าเขาเอาบอกหมูมาขายให้ยูเฮือนอืมบกแตงมูเฮานี่แมมบกบแตงมูกินนี่ละครับบ้านี้อนาีมาห่่ออกแกกตามเมาว่างตุ่มว่างตุ่มลงบัดน่วยชุดไายว่างล่วงรถโต๊ะนงกระลางแตกตุ่มแรงจึงคึงแต่ว่าเจ้งสิเป็นอย่างไรศูนย์สิตายด้วยเป็นศูนสิโวมี วบ,จบ,บ่จักคือก๋วยมันกับวอแหน่ได้นอที่เลกมากกลมกลมหมกมงก็คือศูนย์เน่นอกระซูนเนี้ยตกลงแดงกึ่งคืองหวยมันสิศูนมากอีกคือเก่าบ่จังว่าแ,แดงกึ่งคืงนี่ที่ซูนย์มันตายล้วหวอซูนมันอยู่ล้วหวอจะสีออบ่ล๊าบะซูนมันอยู่และวหวอกัอบวอแหน่นะคร <ตบ S 2> ับทแต่จมก็ตอก่งแดงกึ่งคืงโอ้ยคอยก็คืดนอนในความฝันได้สิสื่อมาบานนี้เหตุหมกมูแตกจิมากคุ้มให้กูซื้อซอยซะเนาะเล่นรมอีกกูยังบ่มีเงินบ่ได้ไปหาเงินที่ห เอาแล้วจังว่าโอ๊ยกูก็คืออุกได้ขึ้นในใจครับแต่บอปากดอกบัดนี้น้อยนึงพู่นึงก็เอาเห็ดมาขายขายเห็ดเต็มกระตาไหนปันไหนดอกเห็ดนี่อันเต็มกระตานี่สี่สิบบาทละสิสี่สิบบาทค่อยก็ว่าเออค่อยสิเอาดอกโมกัยุ่มมาเบิ่งเนาะยค่อยก็เอามือความกระตาไว้ความไปเลยความไปเลยจะคองสิเอามีแต่เห็ดดอกงามๆโอ้แสดงว่างวดนี่วิก ข้างนี่ครับท่านผู้ชมโอ้ยดข้างนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขปนุกอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้คือบทเทื่องบอกนั่นผีผีไส้านางเบิงมังเฝ้าอยู่ผู้บาวเกาบมาบน้นมาเวียนเพิ่นตายเมื่ออายุ37ปีคนตายก็คือศูนย์ก็เป็น37มศูนย์หรือว่าศูนย์แต่ว่า สี่สิบบาทนี่ก็อาจจะเป็นเลขกลางหนได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเป็นอย่างงั้นว่แต่อยู่กับศูนย์ว่จ้ะแสดงบอกว่ศูนย์ตัวศูนย์อย่างง่้แต่เลขจึ่งคืองี่แม่นแล้วมันจะอยู่แล้วจีเป็น่าสี่สิบบาทบาทนี้เฮ็ดนี่ก็ได้เอาได้เลยเอาไปแกงคุณได้เดียวนี่โอ้ยคุณสีบัเบื่อว่อก็คิดว่าได้ใจอยู่น่นนามั่นใจครับท่านผู้ชมมั่นใจพิจารณาเอาแต่แน่พีน้องกับลายเนาะครับผม พราว่าับาจคคือกันนั่นป้ากับบ้องฮู้แต่ว่ามีความฝันกับจังบอกสูพีสุนองฟังเนาะป้านาะเออสียนเหลกตัวนี้นี่คือฝันท่อนี่ล่ะอืฝันท่อนี้ก็บอกง่ายๆกับข่ายมันเป็นเลขกชุดเก่าผลชุดใหม่ครับท่านผู้ชมตามบทเที่ยงว่าเพราะว่าชุดเก่าคุณป่าเอาเอาสียงไว้ตัง้งสามสี่มือก็มาฝันว่าได้กินเนื้อมือขึ้นวัานปราวันนี้ก็มีน้ำส้ำก็มาเห็นไยผู้เสียชีวิตไปแล้วบ่อยได้ฝันเห็นกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชมสามปีสี่ปีจังสิฝันเธอนึง คล้ายๆเพันไม่ให้โชคอาอยุพันสามสิบเจ็ดตายก็คือศูนย์ก็เป็นสามเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์สามเจ็ดแต่ว่าคุณปากวาฝันบมกมั่วแต่เนยไข่ว่าศูนย์ยังอยู่แดงจึ้งคืองอยู่หรือว่าคนมาขายเฮ็ดให้ก็ะซี่สิบบาทนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขได้ตกลงแดงจึ้งคืองันแดงงามคือ,อยัง,นงห,หนึ่งหมกมู่เอาเนาะครับสมุชมเนาะตัวเลขก,ก็จะมีประมาณนี้มแม่หบอปาแม่เอาเนาะครับเนาะไปครับสมุชม ข้าไปเบิ่งตัวเลขกับเอ็มินของข้าวเสียนเซนสมุดให้พี่ให้น้องได้จดใส่กระดาษไว้ครับผมหรือว่าแคะหนาจอไยเบิ่งเนาะไข่โจ๊กไข่มัดครับคู่ผู้คูคนเอฟซีกลายครับสาธุขอบคุณที่หลายประนกขอบคุณที่หลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันมานเด้อถูกเด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของประนกเพิ่นกมี่มาอีกชุดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าบุนผีแก่หล่อนในครับท่านผู้ชมยังเป็นของผีโป่งคือเก่า แต่ว่าปานกว่าจะถอดออกแล้วครับเอเลขไปเสี่ยง06หากับโกหนึ่ง06หาหรือ0หาก็มานนี่แหละเอมินเขาอาจจะจดผิดเนาะแต่ปานกบอกว่าเป็น056แต่เอมินเขาเขียนเป็น06หาต่งหัวตี่านมากครับผมคิปตี่านมากมันไปเสี่ยงจนเพิ่นจะเอาออกล่ะครับพพดีเดี่นว่าเออม่อนผ้ามือแรกม่านผ้ะเอาไว้อีกน่าขันบ่ฝันอีกอย่างผลม่านล้วเราจะออกคนว่าปรากฏว่ามือขึ้นหนีมวันผ้ะปรากฏว่าฝันว่า ผู้บ่าวเก่ามาเฟื่อยอกละ่ะครับแต่หมูชมมาว่หนา้าว่นหลังกอดหนา้ากอดหลังเกี่ยวหนา้าเกี่ยวหลังนั่นล่ะไล่ให้ไปใส่กระบ่ไปครับผมลากะผีอ้ายก็นั่งอยู่น้อกันครับผีอ้ายเพิ่นเสียชีวิตตั้งแต่อาอยุสามสิบเจ็ดปีพันมีลูกมีเมียเพิ่นว่านานๆจะมีฝันครั้งหนึ่งว่าสายพรเจ้าก็เลยแปลว่าคันผีอ้ายนี่มันก็น่าจะเป็นสามเจ็ดศูนย์อายุสามสิบเจ็ดปีคนตายก็คือศูนย์คตีให้เป็นสามเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์สามเจ็ดเจ็ดสี่เนาะแต่หมชุ่มเนาะ แต่ว่าป้านกับว่าได้ซื้อเห็ดมาแกงว่าชันเข้ามาขายให้กระตาหนึ่งสี่สิบบาทคนอื่นสิขั้วเอาป้านกว่ากุ้มไว้เลยไม่ให้คนอื่นเอาแจงได้กินได้อยากเลยเพื่อนว่าเนาะเอาลองไปพิจารณาเบ้างเนาะค่าแต่หมวชมเนาะตัวเลขจะมีอยู่สองชุดครับผลชุดแรกก็จะเป็นศูนย์หกห้าหกหนึ่งแต่ว่าชุดที่สองก็คือสามเจ็ดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ครับผมเป็นตัวเลขของผีโป่งครับศูนย์หกห้าแต่ว่าความฝันของป้านกคืนวันพระก็คือสามเจ็ดศูนย์เนาะ ไามาก็ลงไปพิจนาเบอร์ครับผมพอเทื่ยงกับมาติดตามให้แกเป็นแนวทางเด้อครับคิดว่าจะได้ตัวเลขจะพิจิตรอนสรุปแล้วบ่วแมนครับเป็นความฝันของผีพี่ชาไส้ขอผมนะขอบคุณท่านใดที่เข้ามาชมเข้าม,มาติดตามในคลิปนี้ก็ฝากากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จองช่องสตาร์ดาชั้นแนวในเด้อครับแต่มาชมเพระาะว่าเป็นกำใจคนท่านขีปนาครับผมเนาะเดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเลขเดือดเดืองปันให้พี่ให้น,อน้องสุดท้ายนี่ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความจเจริญ คิดหวัง um nee คะิดคิดหวังสิ่งใดขอให้ไดสมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดท่องให้ได้ท่องขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเงินไหลน้องท่องไหลเขาบ้านเสมอเสมอคลิปนี้พอเทื่องจะขอจะลาไปก่อนพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับอยู<ๆ>่ปลาครับผมปลาพูเพ่นอยู่ข้างๆางปลูกไว้กับกีงวงงามงามอยู่ขอบงวงนะครับท่านผู้ชมเนาะ